ຂໍຈູງມືພະເດດພະຄຸນທ່ານ ສັກຈຶກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຶ່ງຊັບ ໜຶ່ງໄລ ໜຶ່ງແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເນາະ ຂະນະນີ້ເວລາປະມານ 5 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອາກາດມື້ນີ້ເນາະ ປົກກະຕິຝົນຕົກ ມື້ນີ້ຟ້າແດດ ແຕ່ວ່າເປັນຍ້ອນບ່າວສັກຈຶກມາບໍ່ຮູ້ນະ. ມື້ນີ້ກໍມາເຫັນແມ່ເຖົ້າມີລ້າງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ແມ່ເຖົ້າມີນີ້ມັກສະອາດໄດ໋ເນາະ ແມ່ນບໍ່ແມ່ເຖົ້າ? ແມ່ເຖົ້າມີມັກສະອາດແມ່ນບໍ່? ສະໄລຈະເດ້ ຄ່ອຍພັດຖ້ວຍເດ້ ບໍ່ມີຊ້ຳ. ເປັນກົວແລ້ວ. ເຮັດຫຍັງເດ້ຍາຍແພດນະ? ຫຍິບເຄື່ອງອີກຫວາ? ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງເນາະ ແຕ່ລະຄົນກະສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ສຽງຝັກຢາສະມາໃຈຂຶ້ນແທ້ເນາະ. ດຽວບ່າວສັກຈຶກຊິພາຍ່າງເລາະ. ມື້ນີ້ສາວຕິກເພິ່ນອອກໄປນອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນເຂົ້າມາບ້ານເທື່ອ. ສຽງຝັກຢາປອກແປກ ປອກແປກ ປອກແປກ. ໂອ້ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຕາກຢາພີ່ນ້ອງ. ເຜົາຂີ້ເຫຍື້ອແມ່ນບໍ່ນ້ອງນົກ?
ໂດຍ.
ບໍ່ວ່າໝາກທຸລຽນຈຸດການະ ທັນເກີດແຫຼະ.
ໝາກທຸລຽນອັນຕອນອັນຈັດງານຂຶ້ນເຮືອນ.
ເອີ ໝາກທຸລຽນແມ່ອັນ ນີ້ໝາກທຸລຽນມາແຕ່ອຸດຕະລະດິດເດ້ນີ້.
ห้องบอกคำหน่อยบอกคำหน่อยไปเสร็จบอกคำหน่อย
บ่อยู่
คำน้อย
เอาไปนองแล้วหรอวะ
เฮ็ดเวียกช่องมือทำไมอยากได้โทรศัพท์
น้อยนะ
มือนึงอัน ไปช่วยนึง มือช่องในเครื่องช่วย เอาเครื่องช่วยกับเส้นนี่กันเรียกกันเลย อยากได้โทรศัพท์โอ้ว่าบ่ได้จะเฮ็ดอันเดียวบ่ได้ตัวเจ้ามันว่าสิให้กันนะ โอ้เขาเฮ็ดเวียกให้ดีกว่าเขาจึงได้เต็ง บ่ได้เจ้าเนี่ยว่าสิให้ เสียเขาขนาดเลย
เพราะบางทีชื่อคันชื่อมันแห่ไม่เคยได้เวียกมาก่อน คันเศร้ากินเหล้าเศร้าเหาะชื่อฮะเจ้า
เหาะบ่เศร้าหรือขี้เสียโอ้
แม่น ไปก็เสียซะแหละ
เหาะคือเก่าเลยเอาคืน
กินเหล้าแล้วขึ้นใช้ลืมหันข้างคอเครื่องไป
มันก็มันกินเหล้า ไป
เดี๋ยวนี้ได้ตากแห้งหมดบ่จ้ะ
ไปทางรถไปยัดท้ายก็ตายกับยามันถึงมันว่า
มาหาไผไปเฒ่า มาลินน้ำตุจันบ่ มาลินน้ำตุจันตุจันอยู่เทิง เขาอยู่ไหนน่ะเขาอยู่ไหนน่ะไอ้มุกน่ะ เปิดประตูรถ เขาอยู่ไหน เป็นยังบ่คุณ
นะ
กินกาแฟ
กินกาแฟ
โอ้มันสินอนหลับบ่ สินอนหลับบ่แมลงนะ
มาเลยกันแล้ว ฮ้อน เอ้ยกาแฟขม
อืม บ่มักว่ะขม
กาแฟขมบ่ลับนี่ อีขม
น้ำตาลสิ
น้ำตาลบ่มีน้ำตาล
ขมเป็นยา หวานเป็นลม
<laughs> เป็นลม น้ำตาลเออน้ำตาลนี่หมด
โอ้เป็นตะมวนเสียงตอกแตกตอกแตกตอกแตก อันนี้พอบุญไทยนอนนี่นะ
ดีเป็นคนจันไม่รู้ ไม่คุ้ม
ติ๊กไปใช่ติ๊ก ติ๊ก แม่เฒ่ากินข้าวแล้ว กินข้าวแลงแล้ว ยัง โอ้ บรรยากาศพี่น้อง อากาศกับมื้อนี้ โอ้ คักแท้วะ บ่คูณว่ากาแฟขม คิดว่ากาแฟขม
กาแฟขม
เจ้าอยู่ไส อ้าว เจ้าลงมาลุ่มแหละ โอ้ เฮือนเจ้านะ
นี่
อ้าว มันบ่แม่น อันนี้เฮือนครัว น้องมุกไปล้างเด้อ ล้างถ้วยเป็นบ่ ล้างไว้เด้อ ล้างไว้ มื้อหน้าก็แต่งกิน เอาบ่เอาไว้ในได้ล้างก่อนลูก ล้างก่อน ล้าง โอ้ บ่ล้างบ่ได้เด้ มื้อหน้านี่คลำเด้ บ่ล้างนะ ลูกต้องล้างก่อน มันสิเป็นอายุอายะ ล้างก่อน นี่เด้ ฟอยล้างถ้วยลูก มันสิเป็นอมลุ่มอมรวยเด้ บ่ล้างนะ เด้ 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 สไลด์นะ นี่สไลด์ โอ้ คำหูเด้ น้องมุกนะ พอแล้ว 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 โอ้ ล้างถ้วยก็เป็น เอาน้ำใส่หน่อยนึง ตักน้ำใส่หน่อยนึง โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ท่านน่ะ ยกออกนอก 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 แล้วตีฟองวันนี้นะ ตีฟองเฮ็ดจังซี่ จังซี่ แล้วเอาถ้วยมาล้างเทื่อละใบวันนี้นะ โอ้ เก่ง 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 ยงเด้ ยงบ่มานำบ่
บ่
ยงบ่อยากมาบ่ ยงกินข้าวกับหยังอยู่พุ้น หืม ยงกินข้าวกับหยัง
กินแต่มัน
กินแต่มัน ยงบ่มาเลย โอ้ เอาออกไปตั้งอยู่นอกบัดนี้ ตั้งอยู่นอกก่อน ตัวนี้ตั้งอยู่นี่ก็ได้ เอา โอ้ คำฮู้เด้น้องมุกเนาะ เฮ็ดเป็นเนาะ นี่ ถ้วยอยู่นี่ก็ล้างเลย นี่ เก่ง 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 โอ้ คำฮู้ได้น้องมุกเนาะ ฮ้องจอมมาล้างซอยแม จอม มาล้างถ้วยซอยอันน้องมุกแม มาล้างถ้วยซอยน้องมุกแม กินแล้วบ่ล้างสิเป็นกะเอือกเด้
ล้างบ่เป็น
เออ ลงมา sakjeuk สิบอกวิธีล้าง ลงมา ลงมา
ล้างบ่เป็น
ลงมา นี่มุกยังล้างเป็น มุกคำฮู้เนาะ มุกเนาะ คำมุกคำฮู้เด้น้องมุกนะ ฮู้ล้างถ้วยล้างบ่วง พ่อไปไสพ่อน่ะ บ่ฮู้เลย เอ้า ต้นสาเด้พี่น้องเอ้ย คันได้ฮ่ำได้เฮียนเนาะ ได้อยู่ในสังคมของบ้าน ทางหลัง ทางหลังบ่ทันได้ล้างเทื่อ เออ ล้างทางหลังเด้ ได้ศึกษาอบรม ได้อยู่ในครอบครัวที่ปกตินะ ว่าชีวิตนางก็คือสิดีกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้วาสนา คือเพิ่นว่าละ บุญบ่ให้ย่อยให้ก็บ่ย่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มีบุญแต่กำบังเนาะ น้องมุกนี่ก็นุ่งชุดไปโรงเรียนได้ 2-3 มื้อก็อยากกลับบ้าน วาสนา คนเฮาเนาะ แข่งบุญแข่งได้ แข่งวาสนา แข่งกันบ่ได้ หมดจุ่มนี่ก็คือสิมีแต่น้องเต้าหั้นแหละ สิได้เรียนจบคือหมู่เนาะ ผู้อื่นก็คือสิเป็นคือพี่น้องเห็นนำกันล่ะ เขาเจ้าบ่เอาเนาะ ขนาดลูกที่ว่าเฮาเลี้ยงเองกับมือนะ มันยังบ่ฟังความเนาะ ก็ย้อนเขาเจ้าได้ส่ำนี้ก็คือว่าดีเลยเด้พี่น้องเนาะ คือน้องเต้าจั่งซี้ บ่าวบุญนำก็เอาไปอยู่นำพ่อนำแม่ คือว่าบุญของน้องเต้าล่ะ น้องก็ล้างตัวนั้นอีกบัดนี้นะ สุดยอดแล้ว เก่งแล้วนี่นะ โอ้ เป็นสาวเลยเด้เนาะ ซ่างล้างถ้วย โอ้เนาะ โอ้ ສ້າງເລີຍເດ້. ລ້າງຖ້ວຍໃບນັ້ນບັດນີ້ນະ. ຖອກນ້ຳນີ້ຖິ້ມ ແລ້ວກໍລ້າງຄຸບັດນີ້ນະ. ເອົາຟອຍພັດຄຸບັດນີ້ນະ. ພັດຄຸ ເອົາຟອຍພັດຄຸກ່ອນ ມັນມີຄາບນ້ຳມັນ. ເອົາຕົວນີ້ພັດກ່ອນລູກ. ພັດ. ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ເກັ່ງເດ້ເນາະ ຮູ້ຄວາມເດ້ນ້ອງມຸກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດີຫຼາຍ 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 ຮູ້ຄວາມພີ່ນ້ອງ. ເອົານ້ຳໄຫຼບັດນີ້ນະ. ເອົາອັນນັ້ນ ເອົາຟອຍພັດຖ້ວຍໄວ້ບ່ອນເກົ່າກໍໄດ້. ນີ້ ເອົາ sakjeuk ເປີດນ້ຳໃຫ້. ໄລ່ສະບູອອກກ່ອນ. ໂອ້ ຮູ້ຄວາມເດ້ເນາະ. ນ້ຳໃສ່ບັດນີ້.
ເຮັດ ບໍ່
ມັນກັດເລີຍເນາະ. ເອົານ້ຳໃສ່ຕື່ມລູກ ເອົານ້ຳໃສ່ຕື່ມ ນ້ຳໜ້ອຍໂພດນະ. ຍົກອອກຈາກຄຸຫັ້ນກ່ອນ ຍົກຖ້ວຍອອກຈາກຄຸ ຍົກອອກໝົດເລີຍ ຍົກອອກໝົດເລີຍ ອອກໝົດເລີຍ. ອອກໝົດເລີຍ. ລ້າງຕົວນີ້ກ່ອນ. ລ້າງໃສ່ຄຸຫັ້ນບັດນີ້ນະ. ເກັ່ງຫຼາຍ. ໂອ້ ນ້ອງມຸກນີ້ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ທັງງາມທັງເກັ່ງ.
ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ຈັ່ງຊັ້ນແຕ່ວ່າກິນແລ້ວກໍຕ້ອງລ້າງຖ້ວຍ. ອ້າວ ນີ້ ດີມາກ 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 ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ. ເອົາໄວ້ ອັດຕູ້ໄວ້ເດີ ອັດຕູ້ໄວ້ເດີ ຢ້ານໝາເຂົ້າໄປ ອອກມາແລ້ວລັອກພ້ອມ. ໝາຊິເຂົ້າໄປກິນເຂົ້າ. ອ້າວ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ກໍໄດ້ເຫັນກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນຮູ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຮູ້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຢູ່ໃນປ່າໃນດົງພີ່ນ້ອງ ຍາມວິທີກິນ ຫຼືວ່າວິທີດຳລົງຊີວິດກໍຄືພີ່ນ້ອງຮູ້ແຫຼະເນາະ. ເຜົ່າຕອງເຫຼືອງເປັນເຜົ່າທີ່ນ້ອງໃໝ່ທີ່ສຸດເນາະ ນ້ອງໃໝ່ທາງດ້ານແນວຄິດ ນ້ອງໃໝ່ທາງດ້ານການປະຕິບັດເນາະ ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຫຍັງເທື່ອແຫຼະເນາະ. ຂະໜາດເງິນຄຳຮູ້ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ໃບ ຕ້ອງໃຊ້ເວລາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວ sakjeuk ກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທີ່ທ່ານຕິດຕາມ. ສຳລັບວັນນີ້ ບ່າວ sakjeuk ກໍສະບາຍດີ. ຄັນບໍ່ອອກຈາກບ້ານ ບໍ່ເຫັນດ່ານແດນໄກ, ຄັນບໍ່ໄປເດີນທາງ ບໍ່ຮອມເຫັນໂລກກວ້າງ. ເປີດປະສົບການໃໝ່, ຜະຈົນໄພໃນດິນແດນລ້ານຊ້າງ, ສຳຜັດວິຖີຊີວິດ, ວັດທະນະທຳ ແລະ ທຳມະຊາດທີ່ສວຍງາມທົ່ວທຸກພາກຂອງປະເທດລາວ ແລະ ພົບປະຜູ້ຄົນທີ່ມີຫຼາກຫຼາຍອາລະຍະທຳ ແລະ ວັດທະນະທຳທີ່ເກົ່າແກ່ຂອງຊົນຊາດລາວ. ທ່ອງທ່ຽວເມືອງລາວແບບສະບາຍໃຈ ໄປກັບໄກທັກສິນ. ສົນໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້ຕາມ QR Code ທັງ WhatsApp, Line ID ແລະ ເບີໂທລະສັບ 8562055729371. ໄກຄຸນນະພາບ ແລະ ຜູ້ມີປະສົບການຫຼາຍກວ່າ 10 ປີ.
ໄປຫຼວງພະບາງກັນ ໄປຫຼວງພະບາງໄປ ເກັບພາບຄວາມຊົງຈຳກັບເວລາທີ່ມີ.